สวัสดีค่ะ วันนี้นกมาสาธิตวิธีการเพิ่มเพลงในโพสต์ของเรานะคะ หรือเราไปเลือกหาเพลงที่สามารถใช้แล้วไม่ติดลิขสิทธิ์ในการไลฟ์ในนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวนกจะหาเล่นเทคนิคของนกที่นกได้หาพบเจอเองนะคะ อาจจะไม่ 100% หรือ 100% นกยังไม่ทราบได้นะคะ แต่ที่นกทำมามันยังไม่เคยติดลิขสิทธิ์นะคะ นะคะ วิธีไปหาเพลงที่จะโพสต์ใช้โพสต์กับไม่ติดลิขสิทธิ์คือเราเข้าไปที่ เราต้องเข้าไปในที่ที่เราจะโพสต์หรือเราไปที่เพิ่มลงในสตอรี่ก็ได้นะคะ แล้วดูที่เพลงนะคะ เขาจะขึ้นให้เราเลยเห็นไหมว่าเราจะเพลงอะไรเนาะ แล้วพี่นกเอาเพลงกอด มันก็จะมีเป็นเนื้อเพลงให้นะคะ ประมาณนี้ นะคะ สมมุติว่านี่จะเป็นรูปที่นกเพลงกอดเนาะ โอเค สมมุติว่านกเอาวันนี้นกก็จะกดเลย คราวนี้มันจะมีเลือกพื้นหลังให้เราเลือกใช่ปะเราเลือกพื้นหลังก็ได้นะคะ เราจะเลือกเป็นสีอะไรก็ได้ หรือเราจะเปลี่ยนเป็นแกลเลอรี่รูปของเราก็ได้ สมมติว่านกต้องการโพสรูปนี้เนาะนกโพสรูปนี้ละกัน แล้วก็ใส่เพลงตัวนี้ไป คือเหมือนส่งมอบดอกไม้เพื่อนๆเนี้ยค่ะเราก็ทำไปเลยค่ะ อันนี้คือพื้นหลังนะคะ ให้ไปเลือกที่พื้นหลังนะคะ ย้ำแล้วก็ลองดูนะคะว่า ภาพนี้ มันจะมีเพลงขึ้นมา เพลงเราสามารถเลือกได้เป็นท่อนเดี๋ยวนกกลับอีกรอบนึง เพลงเราสามารถเลือกได้เป็นท่อนด้วยนะคะ นกจะเลือกท่อนแป๊บนึง
ก็แค่อยากกอดเธอได้หรือเปล่า อากาศมันหนาวก็แค่อยากกอดเธอได้หรือเปล่าคิดถึงวันวานที่เธอกับฉันอยู่ด้วยกัน
โอเคนกชอบท่อนนี้
In that place that we
เดี๋ยวนกเลื่อนให้เป็นช่วงจังหวะ
อากาศมันหนาวก็แค่อยากกอดเธอได้หรือเปล่าคิดถึงวันวานที่เธอกับฉันอยู่ด้วยกัน
เนี่ยค่ะเราตกแต่งเพลงได้เลยนะคะ
In that place that we used to call our home and I'm
โอเคเรียบร้อยนะคะ
อากาศมันหนาวก็แค่อยากกอดเธอได้หรือเปล่าคิดถึงวันวานที่เธอกับฉันอยู่ด้วยกัน
เราจะเขียน ถ้าเราจะเขียนหรือจะทำเอฟเฟกต์อะไร เราก็เลือกตรงนี้นะคะ แต่นกไม่เอาอะไรละเดี๋ยวเยอะเกินเนาะ
In that place that
นกก็เลือกแค่ นี้นะคะ
we used to call our home and
นกก็เขียนเลยกอด
อากาศมันหนาวก็แค่อยากกอดเธอได้หรือเปล่าคิดถึงวันวานที่เธอกับฉันอยู่ด้วยกัน In that place that
โอเคนะคะนี่นะคะ นกก็ทำตัวอย่างให้ดู นะคะ
we used to call
ประมาณนี้นะคะ
our home and I got.